สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ ที่ Perfectcar ถนนสุขุมวิท105 ซอยลาซาน 87 นะคะ พร้อมด้วยรถสวยๆ รถดีๆ อีกเช่นเคยนะคะ ใครที่กำลังรับชมอยู่รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบียร์ด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดในเวลาที่เบียร์เอารถดีๆเข้ามาให้ดูนะคะ วันนี้มาดูในส่วนของตัวรถเก๋งอีกค่ายหนึ่งที่น่าใช้แล้วก็สไตล์นี่เรียบหรูดูแพงมากๆเลยนะคะสำหรับค่าย Nissan นะ ราคาค่ะที่สำคัญถูกมากๆสำหรับคันนี้ค่ะ 397,000 บาทยังไม่รวมส่วนลดอีกนะคะ ส่วนลดของเรานะสำหรับโปรโมชั่นทางออนไลน์นะคะ จองเท่าไหร่รับคืนไป 10 เท่าเลย คันนี้เบียร์เปิดจองได้ถึง 2,000 บาท คุณรับส่วนลดทันที 20,000 บาทจาก Perfectcar ของเราเท่ากับว่าราคาแค่ 377,000 บาทเท่านั้นเอง ราคา 377,000 บาท เปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ 890,000 บาทนะสำหรับคันนี้ออปชั่นจัดเต็มมากๆเลย เป็นตัว 1.6 SV นะคะ เป็นตัวท็อปของตัว NissanSylphy นะ มาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวด้านล่างไฟตัดหมอกมาให้ค่ะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมค่ะสำหรับรุ่นนี้ กระจังหน้าโครเมียมพร้อมด้วยโลโก้ Nissan มีมาให้ค่ะ ไฟหรี่เป็น LED นะคะ รุ่นนี้มาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างล้อแม็กตัวนี้เดี๋ยวเช็คให้ว่าขอบเป็นขอบเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ขอบเป็นขอบ 16 นะ แล้วที่สำคัญแม็กเป็นรมดำให้นะคะ ตัวนี้ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูสวยงามแล้วก็หรูมากๆเลยค่ะ ระบบช่วงล่างค่ะ ตัวนี้เป็นระบบเบรก ABS มีในส่วนของตัวระบบกระจายแรงเบรก EBD มาให้ แล้วก็ระบบเสริมแรงเบรก BA พร้อมด้วยระบบควบคุมการทรงตัวก็มีมาให้เช่นกันนะคะ แล้วก็ระบบป้องกันล้อล็อกฟรี TRC เขาก็ใส่มาให้นะ เรียกได้ว่าออปชั่นจัดเต็มมากๆตั้งแต่ช่วงล่างเลยนะคะ กระจกมองข้างค่ะ มีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวมาให้นะคะ แล้วก็มือเปิดประตูค่ะ ตัวนี้มีปุ่ม Smart Keyless มาให้ด้วย สามารถกดล็อกหรือปลดล็อกตรงประตูได้เลยนะคะ สเกิร์ตมีมาให้นะคะสำหรับคันนี้คิ้วขอบประตูด้านบนเป็นโครเมียมเสริมในเรื่องของความมีมิติแล้วก็ความหรูหราให้กับตัวรถทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันบ้างค่ะ ด้านท้ายนะคะเซ็นเซอร์มีมาให้นะคะสำหรับคันนี้มีให้ทั้งหมด 2 จุด แล้วก็ไฟตัดหมอกหลังก็มีมาให้ เสริมในเรื่องของความมีมิติคิ้วโครเมียมด้านท้ายมาให้ค่ะ พร้อมด้วยโลโก้ Sylphy แบบนี้ให้ค่ะ สปอยเลอร์หลังมีมานะคะ พร้อมด้วยไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ สำหรับตัวนี้เขาก็จะมีในส่วนของตัวบ่งบอกว่าเป็นรุ่นท็อปของเขาเป็นตัว SV นะคะ ตัวนี้ด้านท้ายโอเคค่ะ สภาพโดยรวมค่อนข้างที่จะดูดีไม่แพ้รอบๆคันเลยนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังก็มีมาให้เช่นกันนะคะ รุ่นนี้เดี๋ยวเบียร์จะพาไปดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสาร แต่ก่อนที่จะไปดูภายในห้องโดยสารเดี๋ยวขออนุญาตเปิดท้ายให้ดูก่อนนะคะ มาดูด้านท้ายกันก่อนค่ะ ด้านท้ายตัวนี้น็อตฝากระโปรงทุกอย่างยังเดิมๆทุกจุดนะคะ ด้านท้ายนี้ค่อนข้างที่จะออกแบบมาได้กว้างมากๆเลย แล้วก็ช่องใส่สัมภาระเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะคะล้ออะไหล่มีมาให้ค่ะ รุ่นนี้ยังอยู่ครบทุกอย่างทั้งแม่แรงนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ยังอยู่ครบค่ะ ในส่วนของตัว ที่เก็บสัมภาระก็ยังดูดียังดูสะอาดทุกจุดค่ะน็อตเดิมๆไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนขยับแน่นอนค่ะ ในส่วนของตัวด้านท้ายโอเคค่ะ เราไปดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันต่อค่ะ มาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ห้องโดยสารคุมโทนมาให้เป็นสีดำนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ด้านหลังมีในส่วนของตัวเข็มขัดนิรภัยดึงกลับเองแบบผ่อนแรงได้นะคะ แผงคอนโซลด้านหน้าตัดในเรื่องของความมีมิติเส้นสายตัวแถบสีเงินมาให้นะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ที่สำคัญแอร์แยกอิสระให้ซ้ายขวาด้วยนะคะ ตัวนี้นะ ให้ออปชั่นแอร์มาได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะ แยกอิสระให้ซ้ายขวาแล้วก็มีตัวไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังให้พร้อมด้วยตัวปรับ อากาศตัวภายนอกภายในตัวรถก็ใส่เข้ามาให้ค่ะ ในส่วนของตัวแอร์ของเขาค่ะ พวงมาลัยตัวนี้สามารถปรับระดับสูงต่ำแล้วก็เข้าออกได้นะคะ ปรับได้ทั้งหมด 4 ทิศทางเลยในส่วนของตัวพวงมาลัยของเขา แอร์แบ็กมีมาให้คู่ด้านนะคะสำหรับคันนี้พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังมาให้ แล้วก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตค่ะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้านซ้ายนี่สามารถกดลดเสียงเพิ่มเสียงได้ แล้วก็ควบคุมในเรื่องของหน้าจอได้นะคะสำหรับตัวนี้ ที่ปัดน้ำฝนสามารถตั้งหน่วงความเร็ว แล้วก็ตั้งหน่วงเวลาได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ที่เปิดไฟให้มาเป็นเปิดปิดได้ปกติค่ะ ยังไม่ได้ให้ออโต้มาค่ะสำหรับคันนี้ กระจกขึ้นลงแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็นแบบสัมผัสเดียวเฉพาะฝั่งคนขับนะ พร้อมด้วยระบบป้องกันการหนีบมาให้นะคะ แผงประตูตรงฝั่งคนขับก็จะมีปุ่มล็อกกระจกให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ระบบ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า รวมไปถึงในส่วนของตัวปรับองศาต่างๆ ก็ใช้ระบบไฟฟ้าค่ะ ระบบป้องกันการลื่นไถลใส่เข้ามาให้ค่ะ แล้วก็ด้านขวานี่มีในส่วนของตัวสามารถปรับระดับของตัวไฟหน้าได้ด้วยนะคะ มีให้ทั้งหมด 3 ระดับเลยนะสำหรับคันนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะตัวนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้ค่ะ มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยสำหรับเร่งแซงนะคะ ในส่วนของตัวเกียร์ของเขา แล้วก็หน้าจอค่ะ ตัวนี้รองรับในส่วนของ DVD ได้ค่ะ CD ได้ แล้วก็บลูทูธพร้อมด้วยในส่วนของ FM AM AUX เขาก็ใส่มาให้นะคะ ตัวนี้หน้าจอเขาน่าจะไปติดตั้งมานะ เจ้าของเดิมหรือเปล่า ใช่ไหม ตากล้องดูปะค่ะ
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นนะคะ ตากล้องบอก
มันเป็นของไพโอเนียเนาะ
ใช่ มันเป็นของยี่ห้อค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันเป็นของ
แต่ก็ดีดี
Pioneer เลยนะคะสำหรับตัว หน้าจอของเขา กระจกมองหลังตัดลดแสงให้แบบ manual ค่ะสำหรับคันนี้ แล้วก็ มันบังแดดมีกระจกให้ด้วย มีป่ะ อ่ะ มีสองข้างเลย อันนี้ออปชั่นส่วนตัวชอบเป็นพิเศษ <laughs> ชอบเป็นโรคจิตที่ชอบส่องกระจกตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวราคาค่ะ ย้ำอีกรอบหนึ่ง377,000 บาทนะ รวมส่วนลดแล้วถูกมากๆสำหรับรถเก๋งที่ดูน่าใช้ แล้วก็ราคาเนี่ย เทียบได้กับตัว Eco Car แบรนด์หลักๆเลยนะ แต่ว่าตัวนี้เป็นแบรนด์รองเท่านั้น แล้วก็ได้เครื่องยนต์ 1.6 ด้วยนะ เป็นตัว SV เป็นตัวท็อป แล้วก็ออปชั่นจัดเต็มที่สำคัญเลขไมล์ค่ะ เรามาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์คันนี้อยู่แค่ 488,090
40,000ครับผม
อ้าว ไม่ใช่ 400,000เหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวเหรอ อ๋อ อันนี้เล่นมุกนะ
โอเค
เล่นมุกไม่พูดผิด
ไหนดูหน้าคนเล่นมุกหน่อย
พูดผิด
ไอ้พี่
<laughs> ถ้าอ่ะโอเค อีกทีตั้งสติก่อน 48,890 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เรียกได้ว่าไมล์น้อยมากๆ รถใหม่มาก แล้วก็ปีใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ โอเค เดี๋ยวเบียร์จะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้าง ตากล้องใช้งานเยอะนิดนึง อันนี้ก็คันที่ 4 แล้วนะที่จะอัดนะคะ 48,890 กิโลเมตรสำหรับเลขไมล์เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างค่ะ มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างค่ะสำหรับตัว Nissan Sylphy คันนี้ค่ะ เริ่มจากด้านบนกันก่อนเลยค่ะ ฉนวนกันความร้อนตัวนี้ไม่มีรอยชำรุดหรือว่าฉีกขาดใดๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของสติกเกอร์มอกยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้รอยเม็ดอาร์คยังสมบูรณ์แบบทุกจุดค่ะ รถไม่เคยโดนถอดฝากระโปรงหรือว่าทำสีมานะ น็อตฝากระโปรงด้านในยังเดิมๆค่ะสำหรับคันนี้รวมไปถึงในส่วนของแผ่นเพจยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ เบ้าโช้คไม่มีในส่วนของตัวรอยบุบใด ๆนะคะ แล้วก็คานหน้ายังอยู่เหมือนเดิมค่ะ โครงสร้างหลักมาจากโรงงานทุกจุดแบตเตอรี่ยังใช้งานได้ค่อนข้างดี รวมไปถึงในส่วนของตัวฝาครอบเครื่องยนต์ของเขาก็ยังใช้งานได้ค่อนข้างดีอยู่ค่ะสำหรับคันนี้รับประกันได้เลยว่า ตัวรถเนี่ยไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมใด ๆ มา รวมไปถึงในส่วนของการกลับกอไม้ก็ไม่มีนะคะสำหรับคันนี้ ตัดต่อตัวถังเราไม่เอามาขายค่ะสำหรับที่ Perfectcar ของเราวันที่รับรถเรามีในเรื่องของการรับประกันหลังการขายนะคะ มีในส่วนของใบ warranty แล้วก็ใบสคบคุ้มครองให้กับลูกค้าด้วยค่ะ ไม่ได้รับประกันปากเปล่าแต่อย่างใดนะ โอเคค่ะ สภาพโดยรวมห้องเครื่องเบียร์ confirm ให้ว่าคันนี้ใหม่มากๆเลยเราไปดูในส่วนของตัวราคาอีกรอบหนึ่งพร้อมด้วยโปรโมชั่นดีๆกันค่ะ เรามาสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เบียร์ย้ำให้อีกรอบหนึ่งรถคันนี้เป็นปี 2017 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.6 SV นะคะ NissanSylphy ราคาอยู่แค่ 397,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้ถูกมากๆเลย แล้วก็ดีไซน์ออกสไตล์เรียบหรูดูแพงมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้น่าใช้มาก 397,000 บาทยังไม่รวมในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ เรามีในส่วนของโปรโมชั่นส่วนลดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยสำหรับใครที่ดูช่องทางออนไลน์ของเราอยู่นะคะ จองเท่าไหร่เราลดคืนไปให้เลย 10 เท่านะคะ สูงสุดคันนี้เปิดจองได้ถึง 2,000 บาท คุณรับส่วนลดจาก Perfectcar ของเราไปเลยค่ะ 20,000 บาท เท่ากับว่าราคารถคันนี้อยู่แค่ 377,000 บาท ออกรถค่ะที่สำคัญแค่ 100 บาทฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ 1 ปีเต็มๆ รวมไปถึงในส่วนของรับประกันให้อีกสูงสุด 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตร เราก็มีให้วันรับรถยังไม่พอค่ะ เรามีในส่วนของบริการล้างขัดเคลือบสี แล้วก็ตรวจเช็ครถ 29 รายการให้กับลูกค้าด้วยค่ะ 377,000 บาทออกรถ100เดียว ผ่อนแค่ 6,000 คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริง เดินทางมาได้ที่ถนนสุขุมวิท 105 นะคะ ซอยลาซาน 87 หรือว่าจะโทรมาได้ที่แคปชั่นด้านล่าง หรือใครไม่สะดวกโทรนะคะ สแกน QR code add LINE ทางทีมงานเราได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ดูคลิปเราอยู่รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ ที่ทาง Perfectcar ของเราเนี่ย คัดสรรคัดคุณภาพมาให้ดูทุกวันค่ะ วันนี้เบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกับเบียร์ใหม่พร้อมรถสวยๆ แล้วก็ Perfectcar อีกเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ